เพื่อนๆรู้จักเรือ ที่ถูกที่สุดในสัตหีบนะครับโอ้โหพี่อยากเห็นไซบอสอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่เอาจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ย
มันรู้ลงไปอันตรายหรือเปล่าหิน
นี่ไง
พี่ผมไม่ได้ทำพี่เลยนะ
โทษนะฮะโทษนะ
โอ้ โห ตัวผมมันเล็กเอาแล้วเอา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตายบอสแล้วบอสแล้ว
ปลาอันนี้ปลา สวัสดีครับท่านรอง
สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับ อันนี้พบกับผมนะครับ เมื่อกี้ ผมมาจอดรถตรงนี้ไงแต่ทีนี้ผมไม่เห็นป้ายนะ ที่สำหรับท่านรองผู้จัดการ วันนี้นะฮะก็ พาเพื่อนๆนะครับ มา ลงเรือนะฮะ มาแนะนำเพื่อนๆรู้จักเรือ ที่ถูกที่สุดในสัตหีบนะครับ เรือตกหมึกนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงนะจะบอกเลยว่าราคาถูกมากนะถูก ที่สุดเท่าที่ผมเคย ลงมาแล้วนะครับก็คือครึ่งวัน800นะครับเต็มวัน 1,500 เท่านั้นนะฮะ แต่ไม่เคยลงนะไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ก็เลยวันนี้ขอลองมาลองหน่อยตอนนี้อยู่ที่สัตหีบนะครับ สัตหีบนี่คือทะเลสัตหีบแล้วนะอันนี้ วัดหลวงพ่ออีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็มาจอดรถตรงหลังวัดก็คือกิจการห้องเย็นเนี่ย ตรงนี้จอดได้นะแต่อย่าไปจอดที่ท่านรองแบบผมเมื่อกี้นะ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวรถจะไม่อยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะที่ 25 มกราคม 2568 นะครับเรือเนี้ยเรือที่มาลงวันนี้ลงได้3คนนะ วันนี้ก็มี โปรแม็กท่อน้ำซิ่งแล้วก็ น้องโอนะ น้อง FC นะเป็นครั้งแรกนะฮะที่พา FC มาลง จะเป็นยังไง จะพาน้องเข้ามาแป๊กไหมเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอไปหาเรือก่อนเจอแล้วนะครับไต่สวัสดีครับ ไต่สวัสดีครับ ตอนนี้ไงเรือที่เราจะไปนะครับนี่คือไต่บุญมานะแกชื่อไต่บุญมาเดี๋ยวผม ลงเบอร์ลงอะไรไว้ให้ติดต่อไว้ให้ตอนท้ายนะครับ โอ้เรือนั่งสบายอยู่นะโอ้มีที่นั่งให้ด้วย โอ้แจ่มเลยครับ สวยเลยสวยเลย ก็วันนี้เราจะ มาตกหมึก ครึ่งวันนะครับเอาแค่ครึ่งวันเพราะว่า ตอนบ่ายมีธุระนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับน้ำน่าจะสวยตอนเช้าอ้าวโอ้เอื่อยเอื่อยเอื่อย ไม่สวยมากแต่ก็น่าจะพอได้อยู่นะ น้ำประมาณนี้นะครับ
ให้คันสั้นก่อน ผมมาคันนี้เข้ามา ผมใช้คันสั้นดีกว่า
ไป
มาคันเดียวเลยผม
ลุยหาหมึกสัตหีบกัน มาครับถึงแล้วครับหมายแรกนะอย่างสวยอะบอกได้เลยนะโหแบบนั่งเรือมานะตามทางนะบอกโอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะที่สัตหีบนี่นะครับเกาะมันเยอะมากนะ โอ้ ตีเข้าชายเกาะเลยใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้เรียกว่าเกาะพระใช่ไหมครับอันนี้คือเกาะพระนะครับหมายแรกสำหรับ เราที่จะลองวันนี้นะ ตีเข้าชายเกาะแล้วก็เจอกลับมานะครับ อ่ะมาลองดูกันครับใครจะเปิดครับวันนี้ใครจะเปิด อ่ะ ตีไปชายเกาะดีครับเอาแม็กตีก่อน ไป
ตีออกนู่นเลย
ผมก็ยัด 2.0 ก่อนเลยนะ มาดูกัน ใครจะเปิดฮะ มาเก๋าเยอะ เนี่ยใช่ไหมเห็นไหมเก๋าตุ๊กแกเยอะ <laughs> เดี๋ยวเนี้ย เคยมาตกอยู่ โดนเหรอ เฮ้ยโปรแม็กโดนครับโอ้ อาจจะเพื่ออาจจะเพื่อ นี่ของจริงครับติดหินแต่โอ้โหแต่ละคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมหล่อคนเดียว <laughs> ไต่ติดหินไอ้แม็กติดสาหร่ายวากาเมะ โอ้อาโอ้อย่ายอมเขาลูก ติดอะไรสักอย่างก็ได้ที่ไม่ใช่หมึกอะ
ไม่แน่ผมโดนไซบอสอย่างเงี้ย
เอ้ยอยากเห็นนะโอ้พี่อยากเห็นไซบอสอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่เอาจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพูดไม่ได้เลยอะเฮ้ยน้องโอจะอุ้ยโอโอโอหน้าพี่โอ โอ้แม่ง โอ้แม่งโมโหแม่งเอาจับหมึกพ่นใส่พี่
เฮ้ยพี่หน่อยมีตัวตาม
เฮ้ยมีตามเอาให้ได้โอทิ้งไปเลยทิ้งลงไปเลยทิ้งลงไปเลยทิ้งลงไปเลย
ทิ้งลงไปปล่อยลงไป
ทิ้งลงไปเลย ทิ้งลงไปลึกๆเลย
ทิ้งไปทิ้งไป
ไอ้แม็กก็ทิ้งด้วย <laughs> ไอ้แม็กไปแย่งน้องไอ้สัส
หลบไตไง ไปบ่
วิทน้ำ ตอนนี้ไต่ขออนุญาตวิทน้ำในเรือก่อนนะครับ <laughs> ไปแล้วถอยไปแล้ว ไต่ครับสู้ๆครับไต่ <laughs> วิทน้ำก่อนวิทน้ำก่อนอ่ะเดี๋ยวย้ายหมายนะครับจุดนี้เราเก็บกันไป2ตัวนะแต่ตามมา3ตัวน้องตามน้องโอมาน้องโอมไม่ยอมเก็บนะครับน้องโอไม่ยอมเก็บนะครับ
เลยอ่ะพี่หน่อย
อันนี้เรียกหมายอะไรครับไต่ อ่ะอันนี้หมายที่2เรียกว่าหมายตอหม้อ ทำไมถึงเรียกตอหม้อครับไต่
โอ้น้ำไหลออกซ้ายเลย
อ๋อเกาะตอหม้อเกาะตอหม้อ แล้วเราก็จะตีโยไปติดตอหม้อกัน <laughs> ตอหม้อบานเลย หินบานเลย โอ้ทิ้งลึกไม่ได้นะ ลึกอาจจะงานเข้าได้นะ เฮ้ย
อุ้ยรุด ปลาหรือเปล่า
ไม่รู้นะแต่ดึงเลยนะเมื่อกี้โอ้ นี่ไงปลาเก๋าไอ้ไต่ปลาเก๋าเลย ดึงตึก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 อย่างนี้เลย
น่าของผมก็น่าจะปลาเก๋าอ่ะ
โอ้โหไต่ นี่หม่องเก๋าแล้ว <laughs> ไมโครจิกแม่งเลยดิ ถึงก็ไมโครจิกแม่งซะเลยดิโอ้แล้วเหยื่อผมแม่ง 1.8 ด้วยแม่งพอดีคำอ่ะ ใครโดน มีคนโดน ไต่โดนมาฮะ เอ้ยหมึกที่ไต่ต้องหมึกแล้ว หมึกป่ะ เอ้ยไต่เรามาแล้วเว้ย ไต่เรามาแล้วเว้ย
เอาผมตีหน่อยขอผมตีหน่อย
มาแล้วครับโอ้ไซส์เป็นไงดูไซส์ก่อน ได้อยู่ไต่
นี่มันตีนะนี่
อ้าวเว้ย
ไปเอาตีเค้กแล้ว
ไต่รอดแห้วเว้ยไต่รอดแห้วแล้ว
เหลือผมคนเดียว
เหลือไอ้แม็กคนเดียวครับ นี่งานนี้กูจองเพื่อมึงเลยนะแม็ก มึงยังไม่ได้กูไม่รู้ว่าไงแล้วนะ ย้ายครับ
พี่หน่อยนั่ง
หมายนี้ครับเก็บไป1ตัว ไต่เก็บไป1ตัว มาแล้วครับไต่ลงมาแล้ว ไต่กูล้วงมาแล้วตัวหนึ่ง หมึกครับหมึกอันนี้หมึกครับไม่ใช่
อุ้ยมึงอยู่ฝั่งนู้น
ปลาครับ
โอ้โห
เฮ้ยไซส์สวยด้วยไซส์สวยด้วย
อยู่มุมโน้นเลยนี่หว่า
ไปดูไซส์ไต่
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เอ้ยผมตีใส่หินพอดีเลย
อ้าวโอ้โหไซส์ตัวนี้เป็นไงครับได้อยู่ครับไต่
สวยเลย
ไซส์ดีไซส์ดี
ลองบอสลองบอส
ต่อไปพวกเราไต่จัดไป2แล้วนะ ดูดได้ไหมไต่
มึงลากเข้าเหรอมึงลากเข้าเหรอ ไหนมึงมาคุยกูหน่อยดิ ฮะ
มาครับโอ้เอาจนได้ครับ เก่าตุ๊กแกครับ นี่กูมาให้มาตกหมึกนะเว้ย
มึงไปบอกพวกมึงนะห้ามกินนะกูจะตกหมึก
อย่ามาอมอย่ามาอมอย่ามาอม
เข้าใจเปล่าอ้าวไป
อย่ามาอมโยกูนะ ตรงกี้ตามไปไหนแล้วเนี่ย
มันรู้ถึงไฟอันตรายหรือเปล่าเอาหนีเลย
นี่ไง มาแล้วครับนี่เจอเข้าไป มาจนได้ครับมาจนได้
เออมุมนั้นเลยมุมเดียวกับไตเลยอ่ะ
ขอไต่ขอโทษนะครับไอตัวที่มันตามไต่มาเมื่อกี้แหละ ขอโทษนะที่ผมเอามาก่อนนะฮะเฮ้ยหมุนเฮ้ยหยุดหนุดเดียวว่ะหนุดเดียวว่ะ
ระวังระวังระวัง
มีอะไรช้อนบ้างไหม
จับคอ ยกได้
อันนี้นี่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 
พร้อม1 2 3ยกอึ๊บ
ไอ้ กระป๋องกระป๋องกระป๋อง อุ้ย
โอ้โหเต็มหลัง เอาคืนเอาคืน
ขอคืนนะโอ เมื่อกี้โอสาดใส่หน้าพี่เป็นตัวแรกอะจำได้ป่ะ
ไม่ยอมกันเลยจริงๆ
มาตกหมึกก็ต้องอย่างนี้แหละ เลอะๆกันหน่อย
เรือนบิด ใช่ใช่เรือมันบิดพอดี
ซ้ำเปล่าซ้ำเปล่า ซ้ำเปล่า นี่ไงเอ้ยไม่อยู่ยังเอาตามอีกตามอีกเอามา จับนะจับไม่ติดสองรอบแล้ว ทิ้งเลยทิ้งเลย
ข้ามไหม
ทิ้งลึกๆเลยทีนี้ นี่ไง ทิ้งลึกๆ
นี่ไงหิน
เดี๋ยว
<laughs> จริงลึกๆเลย
ทิ้งลึกๆทิ้งลึกๆ <laughs> ทิ้งจนโดนหินนะ <laughs> ฝูงอะฝูงฝูงฝูงแต่อย่าไปชี้มันแต่อย่าไปชี้มันเดี๋ยวมันหาย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
ไปได้ มุดไปได้ไหม ไม่ต้องรอน้ำไหลเนี่ยอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ตอนนี้น้ำมันตายนะน้ำมันไม่เดินมันเลยยังไม่ค่อยอยากจะจับนะนี่ไง นี่ไงโดนแล้วตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนใหญ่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  ไม่ใหญ่อุ้ยโทษทีบอกว่าใหญ่โทษครับ <laughs> ไม่ใหญ่ เฮ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ได้อยู่เฮ้ยกระป๋อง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 มาตั้งนี่เลย
นี่กระป๋อง
กระป๋องตั้งนี่เลยตรงนั้นไม่มีประโยชน์หรอกตั้งงั้นน่ะ เดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์เอง มันจับยาวมามันจับยาวมา
อุ้ยรูด
โอ้โหไอ้ดีตัวทำหลุดเลย กูเบื่อมันมากเลยเนี่ย
มันตัวผมมันไม่เอาแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตายบอสแล้วบอสแล้ว
ปลาอันนี้ปลา
บอสแล้ว
เฮ้ยมีคู่เปล่าพี่
โดนบอสแล้วอย่างเงี้ย
เล็กๆนะ
ดึงออกเลยฮะตาย มึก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 
ไหนทำไมผมหันแล้วพี่ได้เลยอ่ะ
มึกมึกตัวใหญ่ด้วยบอสแน่นอนบอสแน่นอน มีสวิงก็ไต่สวิงสวิง
เอามาให้อันนี้หน่ เอามือตักครับมือตัก อยู่ใกล้ๆพี่หน่อยเป็นมือตักให้แกหน่อย
มันดึงออกไปเลยอ่ะ
ลากปื๊ดเลยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบจุ่ม เฮ้ยเจอหลุมมันแล้วมันจับ
กระดองเหรอกระดองกระดอง
กระดอง
กระดองหรือหอม โหแต่หอมใหญ่มากอ่ะ
มาเว้ย ตายเลย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
เก๋า เก๋าตุกี
มึงก็ไม่สู้กูเลย กูนึกว่าตัวหมึกแต่ใหญ่นะเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลย กัดแดกแม่ง โอ้โหหนักเลยไต่
โอ้ยหินเลยของผมอ่ะ
เอามา
นี่ก็หิน
วุ่นวายเลยตอนนี้ อะไรนะก็ไม่รู้เดี๋ยวหินเดี๋ยวปลาเก๋าเนี่ย โปรแม็กครับตีไข่แตกครับไป ตัวโอ้โหแม็กไอ้คนนี้ก็อยู่ชายฝั่งไอ้สัตว์ไซส์ สวยมากครับแม็กไม่ทำหน้าดีใจเลยอ่ะ ดูชบาผมนะ โอ้โหปลาเก๋ามันเยอะจริงๆนะมันแบบมันลุมกัดโยวับวับวับจนชบานี่ง้างหมดแล้วอ่ะ นี่ถ้าติดหมึกนี่ไม่หมึกหลุดหมดนะนี่ ตายแล้วตายแล้วเลยดิ ง้างทุกใบ
พี่ผมไม่ได้ทำพี่เลยนะ
โทษนะฮะโทษนะฮะ
โอ้ โหเต็มกโหเลย
เอาโดนเหรอโดนเหรอ
ได้พี่
ฝากใส่ถังหน่อย
ผมก็โดนนะครับ
เอ้ยแม็กก็โดน เฮ้ยใหญ่ด้วยแม็กไอสัตว์ แม็กมึงทำหมึกหลุดตัวใหญ่ด้วยแม็ก
ผมมาช้าๆเลยนะ
หลุดเลยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยโอ้โหพ่นดังปืดเลย
พุ่งมาพุ่งทีเดียวเลย
โอ้เมื่อกี้ผมเผลอปิดกล้องไปนะผิด เจอละเจอละเจอหลุมละเจอหลุมละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย
อะไรเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ฮะ เออกูว่ากูมาผิดงานวะนี่กูเลือกงานผิดนะนี่ โอ้ตุ๊กแกมาตัวน้อย
ได้อยู่เอาไปหลายๆตัวโอ้
โดนครับโดนน้องโอโดนครับ แต่น้องหน่อยก็โดนนะฮะ
ติวเลย
เนี่ยปลาเก๋าที่นี่นะยังดุอ่ะ ตัวเล็กแต่มันตัวเล็กนานๆจะเจอไซส์ใหญ่ๆทีนะ อ่ะเก็บให้แมวกินเก็บให้แมวกิน เอาไปแมวกิน ไปนึ่งให้แมวนี่นะเก๋าตุ๊กแกครับเป็นร้อยครับ เป็นร้อยไม่พอบอกเป็นล้านเนี่ย กดให้พี่ด้วยอ้าวแม็ก
มาสิก็มาสิครับก็มาสิครับ
นี่โปรแม็กก็มา
ไม่ยอมเราอ่ะ
เก่งขึ้นมาทันทีเก่งขึ้นมาทันทีกับปลาเก๋าเนี่ย
ลงเราเลยอ่ะ ตั้งนานไม่
ยอดไม้นะยอดไม้นะนั่นไงกูว่าแล้ว กูบอกแล้วว่ายอดไม้
โคตรแม่นเลย
โอ้มึงก็ไม่เชื่อ
หยุดไม่ทันด้วย ไม่ผมว่าจะจับหยุดแล้ว
พี่ยังบอกว่าลมเพราะลมมันมาทางนี้มันส่งเหยื่อ เอามึงแล้วโอ้ ยอดไม้ฮะน้องฮะ
แพงด้วย
เอาหลุดเลยโคตรฟุกเลย
70บางร้าน
อ้าว มีตัวทั้งนั้นน่ะ เอ้านึกว่าไม่มีนะกับมีครับหมึกครับหมึกแตกเลย
อ้าว
หมึกหาดครับหมึกหาด
เปลี่ยนเฮ้ยโอ้โหข้างนู้นเลยอ่ะ
หน้าหาดมันจับแต่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีเมื่อกี้จับพี่แต่พี่นึกว่าติดหิน แต่มันตัวมัน
โอ้ยถ้าผมไม่ค้างยอดไม้ผมก็โดนเมื่อกี้
คุยเหมือนกันตัวเล็กเหลือเกินเอากระป๋องใส่ป๋องกัน
สีอะไรพี่คิดมากเลย ไปเลยไปเลยเลย
ถ้าชิดขนาดนี้ปล่อยผมลงไปตีก็ได้นะครับ
ไปเลยไปเลย
แหมไต่ก็จอดซะชิดเชีย จะให้ไปหาเพียงเหรอครับเนี่ย
คิดว่ามันจะลอยออกผมมันลอยเข้ามาเฉยเลย
ลอยเข้าจะเข้าจะถึงหาดอยู่แล้วเอาได้อีกแล้วไต่เดียว
ไต่โดนไต่
ไต่โดนหมึก
โอ้ที่เดิมเลยอ่ะ
มันฝูงอ่ะตรงเนี้ย
ตีไปดิ
มาครับเอ้ยหมึกน้อยๆครับหมึกสะสมครับเอาป๋องมาป๋องมา หลุดป่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ยังอยู่
อยู่ป่ะ ไต่โดนหมึกแล้วมองนี้อ้าวอันนี้ก็ปลาอีกแล้ว ทีหลังมาตกปลาบอกนะ นี่ปลามาไอ้นู่นคนนู้นหมึกนะฮะนู่นไกลๆนู่นนะฮะเฮ้ยไซส์โอเคอยู่พอได้พอได้พอได้สวยครับไต่ เฮ้ย
เหมือนปลาเลยอ่ะปลานี่ปลา
ตกลงตกอะไรกันวะกูงงกันหมดแล้วเนี่ย
ปลาแล้วมึงวะ
หมึก
หมึก
ปลา
หมึกหมึกหมึก
น่ะนั่นน่ะนั่งอยู่น่ะ
นั่นน่ะหมึกยังอยู่
ใช่เหรอ
เฮ้ยเพียบเลย
เออ นี่ไงโดนแล้ว
เพียบเลยเพียบเลยข้างหน้าไอ้ข้างหน้าผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้ว
โดนแล้ว เดี๋ยวของพี่ก่อนเอายกคันขึ้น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 เป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลยเร็วเร็วเร็ว
อยู่ ไปไกลอยู่ตรงนี้
หมึกน้ำดำหมึกน้ำดำ ไซส์ได้อยู่ไซส์ได้อยู่ไซส์สวยด้วย
วิ่งออก
โอ้ยไซส์สวยครับ
เกือบ
ใหญ่อยู่พี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ฝูงใหญ่เลยนะ
ใช่
เป็นฝูงเลยนะฝูงใหญ่เลยนะครับแต่เสียวตรงที่แบบพอเรือวนออกมาฝูงมันจะแตกไง
ทิ้งหมอได้ไหมอ่ะ กันเรือลอยเข้าอ่ะ
เสียดายนะ
ไม่งั้นก็ต้องทิ้งหนู
เผาหัว
อันนี้ก็ พอแล้วนะหอมปากหอมคอนะครับ ก็เดี๋ยวกลับละตอนนี้มันก็โอ้บ่ายโมงแล้วนะครับนี่ไต่เลทเวลาให้นะความจริงหมดเวลาตอนเที่ยงนะครับ อันนี้ผมต้องบอกให้ไต่กลับนะถ้าไม่บอกให้ไต่กลับไต่ก็ไม่ยอมกลับนะ
ไต่ก็เฮิน
ไต่ <laughs> กำลังมันไต่บอกกำลังหาตัวเจอ
ไต่ก็เฮิน
ก็วันนี้
สนุกแน่สนุกดีว่ะผมว่า
สนุกก็ได้ปลากับหมึกกลับไปนิดหน่อยนะฮะไต่ได้ไป3ตัวใช่ไหม โปรแม็กได้ไหร่ครับโอ้ยบังหน้ามาหน่อยได้ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับ
หมึกตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
นะครับปลาไม่นับนะเพราะว่านี้เรามาตกหมึก โอ้ได้กี่ตัวพูดดังๆพูดดังๆไม่ต้องอาย
ตัวเดียว
นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วนนะพี่
โอ้ ออกทริปแรกๆกับพี่
นับไม่ถ้วนนะครับ
นับไม่ถ้วน
ไอ้นี่ใช่ไหม
หมึกหนึ่งตัว ก็ประมาณนี้นะฮะก็ ผมก็เมื่อยนิดหน่อย เจ็บตัวเจ็บตัว ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อันนี้มันครั้งแรกของผม
อ๋อครั้งแรกนะครั้งต่อไป
โอ้ยเดี๋ยวผมแบกอะครั้งต่อไปอะ
เอ้ ยครั้งต่อไปเดี๋ยวแบกเดี๋ยวโอแบกนะฮะน้องโอแบก
รู้เหลี่ยมแล้วใช่ไหม รอบหน้าอยู่หัวเรือเลยนะ
สนุก
เดี๋ยวผมเปลี่ยนโย่ใหม่ชบาไม่ค่อยคม
ถึงว่าหมึกมันจะได้ไม่เยอะแต่ว่าสนุกมากผมบอกว่าเลยว่าสนุกมากนะ
วันนี้สนุก
แล้วไต่โคตรใจดีเลย
น่ารัก
<laughs> น่ารักมาก
ใส่น่ารักมากเลย
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมฝากเฟซไต่ไว้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไต่ไว้ดีกว่านะครับก็ใครอยากจะมาตกมาอะไรอย่างนี้นะก็ครึ่งวัน800นะไต่ ครึ่งวัน800 7 โมงเช้าถึงเที่ยงเต็มวัน 1,500ผมอยากจะเต็มวันแต่ผมติดธุระทำงานนะครับเลยไม่เต็มวันไม่ได้นะครับ
ห้าเท่าลมดีจะบุกทางนู้น
ไต่บอกว่าไปทุกที่เลยนะนี่ไต่ก็ขยี้หมายรัวๆเลยนะ
ขยี้หมาย นี่ขนาดนี้ยังขยี้หมาเลยนะ
ตามหาเต็มที่แล้วแต่มันได้แค่นี้จริงๆนะครับหมึกมันไม่ค่อยมีนะครับวันนี้กลางวัน
ถ้ากลางวันจะส่วนมากจะบุกแถวนี้จะเวลาจะ
กลางคืนอ่ะเพราะไต่รับออกงานกลางคืนเลยนะกลางคืนอ่ะได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนก็ลองมาดูเอาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันอ่ะผลงานก็แก๊กๆนะได้ปลานิดหมึกหน่อย
ไปไม่ได้
อ่ะ
ถุงอยู่ก็
อาทิตย์หน้าลมเข้าอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็เผื่ออาจจะไม่มีคลิปออกนะครับอ่ะวันนี้ก็ลาด้วยกันเท่านี้นะครับอ่ะสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายแล้ว อ่ะเอาไปเอาหมึกไปพี่ไม่เอาหรอกพี่เมื่อยมาตกเล่นๆเฉยๆ